ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญชะไหนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อสะพานพิทยเสถียรกันค่ะ สะพานพิทยเสถียรตั้งอยู่แถวตลาดน้อย เดิมสร้างด้วยไม้ เนื่องจากเมื่อต้นรัชกาลที่ 5 ชาวฝรั่งกงสุลได้มีหนังสือร้องเรียนต่อทางการว่าสะพานข้ามคลองผดุงกรุงเกษมนี้ชำรุดทรุดโทรมเกรงจะเกิดอันตรายต่อการสัญจร ด้วยเหตุนี้ทางการจึงได้รื้อสะพานไม้และสร้างเป็นสะพานเหล็ก มีสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ครั้งดำรงบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์เป็นผู้ดำเนินการสร้างสะพานเมื่อสร้างสะพานแล้วเสร็จชาวบ้านเรียกกันว่าสะพานเหล็กล่าง เพื่อให้คู่กันกับสะพานเหล็กบนหรือสะพานดำรงสถิตที่เป็นสะพานเหล็กแห่งแรกในพระนครสำหรับที่มาของชื่อสะพานพิทยเสถียรนั้นตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนพิทยลาภพฤทธาดา ด้วยสะพานเหล็กล่างอยู่ใกล้กับวังตลาดน้อยของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนพิทยลาภพฤทธาดา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระราชทานนามว่าสะพานพิทยเสถียรต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 ได้ปรับปรุงให้เป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กมีสถาปัตยกรรมการสร้างแบบยุโรป